Destroy Slurp or Slap Barrels เพื่อนๆจะต้องไปทำลายถัง Slurp หรือว่าถัง Slap ก็ได้ อันนี้เป็น location ของถัง Slurp แล้วก็ถัง Slap ที่มันมีอยู่ใน map นะคะ ส่วนตัวทรายแนะนำว่าให้ไปที่เมือง Slappy Shores ก็น่าจะดีกว่าเพราะว่าที่เนี่ยนะมีเยอะที่สุดแล้วค่ะ ที่ Slappy Shores นะคะ ลงฝั่งโรงงานจะมีเยอะกว่านะคะ โซนบ้านนี่ไม่แน่ใจว่ามีกี่อันนะคะ แล้วก็พอลงมาเนี่ย ลงไปชั้นล่างสุดก่อนได้เลยนะคะ ชั้นล่างสุดก็จะมีถัง Slap เยอะที่สุดค่ะ ก็แน่นอนนะคะ เพราะว่านี่เป็นโรงงานค่ะ พอลงมาแล้วก็ไล่ตีได้เลยค่ะ ที่นี่จะมีเยอะมาก ทรายมาลงตอนแรกมีอยู่ สามทับสิบห้า ใช่ไหมคะ ก็เหลืออีก สิบสอง อัน ทำแป๊บๆที่ตรงโซนโรงงานนี่แหละค่ะ ได้ครบเลย สิบห้า อัน ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตาเดียวกันนะคะ อันนี้กี่ตาก็ได้ค่ะ